สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านขนมนะคะ จะชวนมาทำเค้กปุยเมฆนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขนมปังก้อนเมฆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเนื้อข้างในกันนะคะ สูตรนี้นะคะทำไม่ยากเลยนะคะ วัตถุดิบแค่สี่อย่างนะคะ ตัวเนื้อนะคะก็จะมีความเหมือน โอ้ย มีความเหมือนแบบคล้ายๆลักษณะของสายไหมเลยอะค่ะ คล้ายๆฟองน้ำนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย ทำไม่ยากนะคะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้เฉพาะไข่ขาวนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยครีมออฟทาร์ทานะคะ ถ้าเกิดทางบ้านไม่มีนะคะ สามารถใช้น้ำมะนาวแทนได้นะคะ ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นนะคะ เราจะตีนะคะ ด้วยสปีดกลางนะคะ พอตัวฟองละเอียดขึ้นนะคะ เราจะทยอยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ สักประมาณ สามถึงสี่ รอบก็ได้นะคะ น้ำตาลแนะนำให้เป็นน้ำตาลทรายที่แบบว่าเม็ดเล็กๆหน่อยนะคะ หมดเม็ดน้ำตาลแล้วนะคะ เราก็ปิดเครื่องเลย พอเราปิดเครื่องนะคะ วันนี้เราจะใช้สีผสมอาหารนะคะ จะเป็นสีฟ้านะคะ ถ้าเกิดทางบ้านไม่มีนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะชอบสีอะไรนะคะ ก็ใส่ตามสีที่ชอบได้เลยนะคะ ใส่ลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะใส่นะคะ แป้งข้าวโพดนะคะ ใส่ลงไปเลย แป้งข้าวโพดนะคะ ไม่ได้ร่อนนะคะ ถ้าเกิดสะดวกร่อนก็ร่อนได้นะคะ เราก็จะตีเขาให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มสีไปอีกนิดนะคะ พอดีสีอ่อนนะคะ เราก็จะตีนะคะให้เข้ากัน นี่เลยนะคะ ก็จะตั้งยอดอ่อนนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่คือใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะลงมือนะคะทำนะคะ เราไปวอร์มเตาอบนะคะ เปิดเตาอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ เปิดไฟบนล่าง วันนี้บ้านขนมจะไม่เปิดพัดลมนะคะ เตาอบที่ใช้แทนได้ก็จะมีเตาอบลมร้อนนะคะ แล้วก็ตัวหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ ถาดที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็รองด้วยกระดาษไขนะคะ สามารถใช้ถาดอย่างอื่นแทนได้เลยนะคะ ถ้าเกิดทางบ้านสะดวกแบบไหนใช้ได้นะคะ แต่ต้องมีกระดาษรองอบนะคะ ทุกรอบ เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ แล้วก็นำลงมาเลยเราก็ค่อยๆตกแต่งนะคะ ให้เขาเรียบๆนะคะ ถ้ามีสเตปคูล่าก็ใช้ได้เลยนะคะ เราก็จะทำให้เขาเรียบๆหน่อยนะคะ เพื่อตัวขนมหน้าขนมจะได้เรียบๆนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรานำเขาไปเข้าอบนะคะ จะใช้ระยะเวลาในการอบประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะตอนนี้นะคะ ตัวขนมของเราก็อบออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำเขาพักไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเนื้อเค้กข้างในกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวเนื้อเค้กของเราก็เย็นดีแล้วนะคะ ตัวเค้กก็จะมีความเด้งดึงๆเลยนะคะ ขนมตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบว่าละลายในปากเลยนะคะ คล้ายๆกับลักษณะเหมือนสายไหมอะค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะคะ บ๊ายบายค่ะ